สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์ แทรกเตอร์ ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เดี๋ยวหนูจะพามาชมรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะคะ ตัวนี้ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที สี่สิบ แรงม้าสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ตัว สี่สิบ ของคูโบต้าค่ะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ ตัวนี้นะคะ แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบตั้งค่ะ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซีซี นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย มีการเก็บสีบ้างบางจุดนะ ตัวนี้มีการเก็บสีบ้างบางจุดเพื่อให้สวยงามนะคะ ตรวจเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมส่งออกเลย เดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมค์กันตรงนี้เลยนะคะ หน้าไมค์จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานไม่แท้ไม่เดิมนะ สำหรับตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ เป็นผันพวนนะ เป็นผันพวนของใหม่มือหนึ่งเลย ยี่ห้อ แอล ซี เอส นะคะ เจ้านี้ก็เป็นเจ้าดังเลยนะคะ ในย่านนี้นะคะ ก็เป็นผันที่มีคุณภาพนะคะ ลูกค้าใช้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ แอล ซี เอส ขนาด หกคูณยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีเนาะ นี่ มีการเปลี่ยนล้อยางให้ใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลย คู่หน้าขนาดยาง แปดขีดสิบหก นะคะ ยางหลังก็ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะคะ ไปใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ยางใหม่หมดเลยสี่เส้นนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะให้ดูในส่วนของผันพวนด้านหลังนะคะ เป็นผาน หก จานนะคะ ใบ ยี่สิบสอง นิ้วเนาะของ แอล ซี เอส นะคะ นี่ระบบการทำงานใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ทุกจุดเช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงทั้งหน้าและหลังนะคะสำหรับตัวนี้หนูก็ติดให้เป็นผ่านพวนไปก่อนเนาะเป็นพื้นฐานนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ผ่านพวนนะ อยากได้ผ่านบุกเบิกโรตารี่หางตัดหญ้า อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะ ทางร้านเรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายมากๆเลย อยากได้สินค้าตัวไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของใบมีดดันดินหน้าก็มีจำหน่ายนะคะ แต่ตัวนี้เราก็ติดให้เป็นผานพวนกันไปก่อนนะคะ ตัวรถพร้อมผานพวนนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาเซตนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ เหนือใต้ออกตกนะคะ ทางร้านเราส่งในราคานี้เลยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้าเก้ หนึ่ง สาม สาม เก้า ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อยากได้รูปเพิ่มเติม คลิปเพิ่มเติม หรือว่า location นะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์นี้ได้ทั้งหมดเลย ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร จะมาชมของจริงหน้าร้านก็โทรแจ้งกันมาก่อนเนาะ เผื่อสินค้าได้ถูกขาย ถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็จองออนไลน์กันได้นะ โอนมัดจำมาจอง หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้า ทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะ Facebook ของหนูเองแล้วก็ของทางร้านไว้ให้นะคะ ก็เข้าไปดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมกันได้เนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ